จัดให้สายลุยสายออฟโรดนะคะ วันนี้จัดให้ Ford สองจุดศูนย์ Turbo คันนี้โฉม Next Gen พี่จ๋าเป็นตัว cab ยกสูงสายลุยสายออฟโรดนะคะ รถปี ยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม เปิดราคาขายเพียงแค่ ห้าแสนเก้าพัน บาทเท่านั้น งวดตลอดสัญญา เก้าพันสามร้อย บาท เริ่มต้นที่ดาวน์ที่ได้ลอยๆอย่างนี้ไปขับเลยนะคะ ตัวรถสีขาว หน้าหล่อโฉม Next Gen โฉมใหม่โฉมปัจจุบัน แม็กยางนะคะ ลูกค้าขาของสายออฟโรดเลยยางฮันกุกนะคะฮันกุกนะลูกค้านะ แล้วก็คันนี้นะคะ ลูกค้าซุ้มครอบล้อใหญ่ๆนะจ๊ะ มีสกู๊ปข้างหน้ามาให้ด้วยนะคะ ตัวแรดสัตว์อสูรนะคะ ลูกค้าคะแล้วก็ F O R D อักษรสปอร์ตนะคะ เด่นๆดำๆแบบนี้เลยนะคะ ตาไฟลูกค้าขาใสๆนะคันนี้นะคะ เป็นยกสูงสายลุยมีบันไดมาให้นะลูกค้า คันนี้นะจ๊ะก็จะเป็นระบบไฟฟ้าเรียบร้อยนะคะ ไมล์เพียงแค่ เจ็ดพันแปดร้อย เท่านั้น พวงมาลัย multifunction หน้าจอเชื่อมต่อบลูทูธฟังเพลงนะคะ คันนี้ลูกค้าขาหน้าจอนะคะ ก็สามารถสั่งการได้หมดเลยนะจ๊ะ เป็นแบบระบบ touch screen body รถสวยๆ อ่ะ ใหม่ๆเลยลูกค้าจ๋า เหมือนได้น้องป้ายแดงไปขับเลยคันนี้นะคะ แผ่นเพจอยู่ แล้วก็ไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มเลยพี่จ๋า roll bar มีมาให้นะคะ บางเดิมทั้งคัน กันชนท้ายมีลิ้นล่างมาให้ด้วยนะ แม็กไลเนอร์ตรงรุ่น ก็สำหรับพี่ๆคนไหนเห็นสนใจนะคะ มองไว้อยู่นะคะ มือหนึ่งราคาแรงไปมือสอง เอส ซี ซี จัดให้ ห้าแสนเก้าพัน เบอร์โทรลิงก์ไลน์ปักหมุดด้านล่างทักมาโทรมาได้เลยจ้า